อาหังวันทาเลย ผู้ข้าไว้นบ ข้าพระมุนีราชลาภัย ว่าพระมาลัยเลย ท่านก็เทศนาไป แล้ว ว่าบัดนี้นานาเลยก็มาลอดกันเก้าแก้ว จิวตาสา ป นวตาสาวาลาเลยเป็นเก้า ว่ามีสิบเก้าบาทพระกา ถา อนุกัมปิมังปะสังสาธุราธนังกโล มะพมมาเจโลกาธิปติสัมปติ กะอันทรีอันทิวลังอายาจทา สันติทัสสะตปรัสสกสาติกาเทเส ตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผุสตีวรวรรณาเพติ อิทังสัทธากปิละวะถุง อุปนิสสายะนิโคธาราเม วิหารันโตโปคารวัสสัง อารัพภกเถสีติ ณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาในมหาเวสสันดรชาดก หยิบยกกัณฑ์ทศพร อันว่าด้วยปฐมแห่งการแสดงมหาเวสสันดรชาดก ปรารภฝนโบกขรพรรษ เป็นเหตุตั้งและว่าด้วยอดีตชาติของพระนางผุสดี ผู้มีความปรารถนาในตำแหน่งพุทธมารดาอันตนกระทำไว้แล้ว ต่อเบื้องหน้าพระพักตร์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ตลอดถึงพรสิบประการที่พระนางผุสดีได้ทูลขอต่อ องค์อมรินทร์จอมเทวราช เพื่อเป็นธรรมบันเทิงส่งเสริมศรัทธา ปสาทะคุณงามความดีของท่านสาธุชนพุทธบริษัท เป็นลำดับไป ดำเนินความตามบาลีว่า เมื่อองค์สมเด็จพระศรีสรรเพชญสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ได้ทรงชำนะพญามารและเสนามาร ด้วยบารมีสามสิบทัศ กำจัดกิเลสานุสัยที่นอนเนื่องในสันดาน ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังหมื่นโลกธาตุให้สั่นสะเทือนเลือนลั่น ยังเสียงสาธุการแห่งเทวดา พรหมทั่วจักรวาลให้เป็นไป พร้อมอรุณรุ่งแห่งเพ็ญวิสาขมาศบนโพธิบัลลังก์อันประเสริฐ และทรงรับอาราธนาจากท้าวสหัมบดีมหาพรหม ประกาศพระสัจธรรม ยังเวไนยสัตว์ให้ดื่มด่ำ อมะความสุขอันเกิดจากมรรคผลตามสมควรแก่อุปนิสัย แห่งตนแล้ว ครั้นถึงพรรษาที่สี่ พระพุทธองค์ก็ทรงรับอาราธนา จากการุทายี เพื่อเสด็จไปยังกรุงกบิลพัส บ้านเกิดเมืองนอน ตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าสุโธทนะ พุทธบิดา ใช้เวลาเดินทางครั้งนั้นสิ้นสองเดือน ตลอดระยะทาง หกสิบ โยชน์ จึงลุถึง กรุงกบิลพัส ประทับอยู่ณ นิโคธาราม ที่บรรดาเหล่าพระประยูรญาติจัดไว้ต้อนรับ ลำดับนั้นพระเจ้าสุโธทนะพร้อมทั้งเหล่า สักยราชมาประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อจะชมเชยบารมีของ พุทธองค์ กลายเป็นสมาคมแห่งญาติที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยปรากฏมาก่อนในที่อื่นใด แต่เจ้าสักยะมีอายุ และศักดิ์สูง หาได้ทำความเคารพต่อพระพุทธองค์ไม่ ด้วยทิฏฐิมานะ ถือตัวว่าตัวเองมีอายุศักดิ์สูงกว่าพระพุทธองค์ ซึ่งยังหนุ่มมีอายุน้อย พระชินสีห์จอมธรรมทรงทราบเหตุนั้นแล้ว จึงทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เหล่าประยูรญาติได้ประจักษ์ ทำลายทิฏฐิความถือตัวให้หมดไป ยังความเลื่อมใสให้เกิด ขึ้น ยอมน้อมตนอภิวัน กราบลง แม้พระเจ้าสุโธทนะพระพุทธบิดาก็ถวายอภิวาทเช่นกัน ในบัดดลนั้น ฝนโบกขรพรรษมีเม็ดละอองสีแดงก็โปรยปรายลงมาในท่ามกลางแห่งสมาคมแห่งญาตินั้น กล่าวกันว่าฝนโบกขรพรรษนี้จะยังมีผู้ต้องการเปียกให้เปียกชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ ทั่วกาย ส่วนผู้ไม่ปรารถนาจะเปียก แม้ความชุ่มแห่งฝนก็ไม่ปรากฏแก่ผู้นั้น ยังความอัศจรรย์และปีติให้บังเกิดแก่เหล่าประยูรญาติ และเหล่าสาวกเป็นยิ่งนัก ลำดับนั้น ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลถามถึงเหตุอัศจรรย์แห่งฝนโบกขรพรรษนั้น พระศรีสรรเพชญอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงเผย พระดำรัสตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนเมื่อครั้งเราเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร บำเพ็ญทานบารมี ฝนโบกขรพรรษนี้ก็เคยปรากฏมีมาแล้ว ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายใคร่ปรารถนาจะฟังจึงกราบอาราธนา พระพุทธองค์ชินสีเจ้าจึงได้ยกนิทานในอดีตภพ มหาเวสสันดรชาดก ปรารภแห่งฝนโบกขรพรรษเป็นลำดับ ทั้งหมดนี้ เป็นปฐมเหตุแห่งการตรัสมหาเวสสันดรชาดก มหาเวสสันดรชาดกนี้มีทั้งหมด สิบสาม กัณฑ์ กัณฑ์นี้เป็นกัณฑ์แรก เรียกว่ากัณฑ์ทศพร มุ่งสอนให้เห็นความสำคัญของการอธิษฐาน การทำความดี แล้วต้องมีเป้าหมาย ที่ตัวต้องการและปรารถนาอันชัดเจน เพราะหากไม่มีเป้าหมายแล้ว ความพยายามในการทำความดี ก็จะเคว้งคว้างเลื่อนลอย ไม่มีพลังผลักดัน ไม่มีแรงจูงใจให้มั่นคงแน่วแน่ในการทำความดี เรื่องราวของพระนางผุสดีในกัณฑ์ทศพรนี้ จะเป็นตัวอย่าง อันดีในข้ออธิษฐานธรรม คือเป้าหมายของการทำความดี ดังจะกล่าวเป็นลำดับไปดังนี้ ในอดีตกาลล่วงแล้วแต่ปางหลัง มีพระมีบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่ง พระนามว่าสุญชัย ผู้ครองนครเชตุดร ในแคว้นสีพีรัฐ มีพระมหาสีพระมเหสีผู้ทรงรูปโฉมสิริผิวพรรณงดงาม พระนามว่าผุสดี ผู้เป็นมารดาแห่งพระโพธิสัตว์เวสสันดร และจะเป็นพุทธมารดาในอนาคตกาลข้างหน้า ที่นาง ที่พระนางผุสดีจะได้เป็นมารดาของพระมหาโพธิสัตว์นั้น หาได้เป็นความบังเอิญแต่อย่างใดไม่ แต่เป็นเพราะอำนาจแห่งสัตยาอธิษฐานในอดีตกาล ที่ตนได้กระทำไว้แล้วต่อหน้าพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ตั้งแต่ภัททกัปนับถอยหลังไปสิบกัป ในกาลครั้งนั้น พระนางผุสดีได้บังเกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าพันธุราช ผู้ครองนครคันธุมดี มีพระกนิษฐภคินีพระองค์หนึ่ง พระนามว่าสุวรรณมาลี ในวันหนึ่งพระเจ้าพันธุราช ราชบิดาได้พระราชทานแก่นจันแดง อันมีค่าแก่ผุสดีพระราชธิดา พระนางก็ทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะแก่นจันแดงนั้น เป็นของหอมเหมาะแก่การทำเครื่องประทินโฉมของสตรีเป็นยิ่งนัก นับว่าเป็นของขวัญที่ต้องแก่วิสัยของหญิงสาวเป็นอย่างยิ่ง แต่แทนที่พระนางจะนำแก่นจันนั้นไปทำเครื่องลูบไล้ประทินผิวเสีย แต่นางกลับมาครุ่นคิดในสิ่งที่หญิงสาวแรกรุ่นไม่นิยมคิดกันว่า อันธรรมดาความงามนั้น เป็นของไม่จีรังยั่งยืน ไม่นานก็ต้องเหี่ยวแห้งเปลี่ยนแปลงไป ความงามแห่งใจ งามด้วยศีล งามด้วยธรรม งามด้วยความดีเท่านั้น ที่จะอยู่ยั่งยืน ทำให้เราแก่ไม่น่าเกลียด แก่อย่างมีคุณงามความดี อย่ากระนั้นเลย เราจะทำแก่นจันนี้ ให้กลายเป็นบุญกุศลติดตามเราไปตลอด ทั้งชาตินี้และชาติหน้า เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว จึงเข้าไปหาพระราชบิดาทูลขออนุญาตนำไม้แก่นจันหอม ไปบูชาพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีเป็นประมุข ซึ่งประทับอยู่ณมฤคทายวันวิหารใกล้กรุงคันธุมดีนั่นแล พระเจ้าพันธุมราชทรงอนุโมทนาด้วยปีติยิ่งในการกุศลครั้งนี้ แล้วพระนางผุสดีราชธิดาก็ได้บดแก่นจันทร์ให้เป็นผงจุลอันละเอียดอ่อนใส่ในพระอบทองคำ นำไปโปรยเป็นเครื่องสักการะ ณรอบพระคันธกุฎี ก่อให้เกิดกลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวนไปทั้งวิหาร แล้วจึงเสด็จเข้าไปเฝ้า องค์พระวิปัสสีพระพุทธเจ้า สดับฟังเทศนายังใจให้อิ่มเอิบในรสธรรมแล้ว จึงประกาศถึงความปรารถนา เฉพาะพระพักตร์ของพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงไว้ซึ่งอนุตตรธรรม หาผู้เสมอเหมือนไม่ได้ ด้วยอำนาจที่หม่อมฉันได้ทำสักการะบูชาพระพุทธองค์ด้วยจุลแห่งแก่นจันทร์นี้ ขอให้หม่อมฉันสำเร็จความปรารถนา ได้เป็นมารดาแห่งพระพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณอันเลิศ เช่นกับด้วยพระองค์ในอนาคตกาลข้างหน้าโน้นเถิด ขออำนาจแห่งบารมีทานจงปกป้องประคองเหตุ อย่าให้หม่อมฉัน คลาดเคลื่อนจากผลที่ปรารถนานี้เลย พระศาสดาวิปัสสีทรงเล็งเห็นมูลเหตุ คือศรัทธาอันมั่นคงของพระนาง จึงอนุโมทนาพยากรณ์ว่า ความปรารถนาของเธอจะสำเร็จอย่างแน่นอน ในอนาคตกาลโน้นแล พระราชธิดาผุสดี ครั้นนั้นได้สดับพุทธพยากรณ์เช่นนั้นแล้ว ก็มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง นับแต่กาลบัดนั้นเป็นต้นมา พระนางก็มิได้ประมาทในการให้ทาน รักษาศีล หมั่นทำบุญทำกุศล อยู่ตลอดจนสิ้นอายุขัยของตนแล การทำความดีแล้วตั้งสัตยาอธิษฐานเช่นนี้ เป็นการตั้งเป้าหมาย แห่งการทำความดีเอาไว้ ทำให้ตนตั้งมั่นในความดี ไม่ไขว้เขวไปทางอื่น และผู้ที่ทำสัตยาอธิษฐานนั้น นอกจากจะทำความดี และมีเป้าหมายแห่งการทำดีแล้ว ยังต้องเป็นผู้ไม่ละปัญญา รักษาสัจจะเพิ่มพูนจาคะ และมี อุปสมะ คือ ความสงบใจด้วย เพราะการทำความดีทุกอย่างจะขาด ซึ่งปัญญาความรู้ชัดมิได้ จะเห็นได้จากพระนางผุสดีราชธิดา พอได้รับแก่นจันหอม ก็เกิดปัญญาพิจารณาเห็นว่า หากเรานำแก่นจันนี้ประทินผิวกายของตน ก็เป็นความงามเพียงชั่วครู่ชั่วคราว ไม่จีรังยั่งยืน ควรที่เราจะอาศัยแก่นจันนี้ สร้างบุญกุศลอันเป็นความดี ความงามที่แท้จริง และการที่พระนางตั้งความปรารถนา ให้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้านั้น ก็ย่อมบ่งชี้ถึงปัญญาของพระนาง เพราะตำแหน่งพุทธมารดาเป็นสถานะที่ยิ่งใหญ่ และบุตรที่เกิดมานั้นเป็นบุรุษที่ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการล้ำเลิศ ที่สุดในโลก หัวใจของสตรีนั้น จะมีอะไรปลื้มปิติไปกว่าการได้บุตรที่ดีนั้น เป็นไม่มี นี่คือส่วนปัญญาของพระนาง อันดับต่อมา ต้องมีสัจจะคือความจริงใจ ความดำรงมั่นไม่ไขว้เขวจากสิ่งที่รู้ด้วยปัญญานั้น ดังเช่นเห็นด้วยปัญญาว่าตำแหน่งพุทธมารดานั้นมีประโยชน์เกื้อกูลเป็นฐานะ ที่ยิ่งใหญ่จริงดีจริง ก็ดำรงมั่นต่อตำแหน่งนั้น ไม่ไขว้เขวออกไปจากเป้าหมายนั้น นี้คือ สัจจะความจริงใจความดำรงมั่นไม่เอนเอียงไปทางอื่น นอกจากจะมีปัญญาและสัจจะความจริงใจแล้ว ยังต้องมีจาคะ คือการเสียสละเสียสละอะไร เสียสละวัตถุสิ่งของเสียสละความเห็นแก่ตัว เสียสละความสุขสบายเล็กๆน้อยๆเพื่อบรรลุผลที่ตนปรารถนา ดังพระนางผุสดีเสียสละแก่นจันทร์ แทนที่จะยึดไว้เป็นของตนเอง ก็เสียสละบูชาแด่พระรัตนตรัย ครั้นได้รับ พุทธยากรแล้ว พระนางก็เสียสละความสุขสบายที่เคยมีมาก่อน มาเอาใจใส่ขวนขวายในการบำเพ็ญบุญมากขึ้น เสียสละผลส่วนน้อย เพื่อผลอันยิ่งใหญ่ในภายหน้า ข้อสุดท้ายก็คือ อุปสมะ คือความสงบใจ รู้จักการรอคอยผลไม่ร้อนรนกระวนกระวาย อยากให้ได้ผลเร็วๆ ยิ่งถ้าได้ปรารถนา ฐานะยิ่งใหญ่ ย่อมต้องใช้ความพยายามมาก ยิ่งต้องรู้จักสงบใจให้มาก อย่าใจร้อนด่วนได้ คุณธรรมสี่ข้อที่กล่าวมานี้คือ ไม่ละปัญญา รักษาสัจจะ เพิ่มพูนจาคะ อุปสมะ รู้จักสงบใจ เป็นคุณธรรมควรที่ผู้ตั้งสัตยาธิษฐานจะทำให้เกิดมีในตน พระนางผุสดีครั้นนั้น สิ้น สิ้นอายุขัยแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดเป็นนาง เทพอัปสรนามว่าผุสดี ดำรงตำแหน่งเป็นพระชายาแห่งองค์อมรินทร์เทวราช ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพย์สมบัติอย่างสุขสำราญพระทัย ไม่มีใครปาน อยู่ณที่นั้น จำเนียรกาลต่อมา บุพนิมิตแห่งการสิ้นอายุขัย ก็ปรากฏแก่พระนางคือ ดอกไม้ที่ประดับกายเหี่ยวเฉา มีเหงื่อไหลออกจากกาย รัศมีไม่เรืองรอง ภูษาเครื่องประดับมีสีหม่นหมอง และจิตใจไม่ยินดีในทิพยสมบัติ เมื่อองค์อมรินทร์เทวราชทรงพิจารณาบุพนิมิตทั้งห้าอย่างของเทพอัปสรผุสดีเช่นนั้น ก็ทรงรู้ทันทีว่า ถึงเวลาที่นางเทพอัปสรผุสดีจะต้องจุติลงจากสวรรค์แล้ว จึงนำไปสู่นันทวันสวนสวรรค์อันรื่นรมย์ แล้วตรัสบอกเหตุแห่งการสิ้นอายุขัย จะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ครั้นได้ฟังเช่นนั้น นางผุสดีเทพอัปสร จึงขอพรสิบประการ พร ข้อ ที่หนึ่ง ของผุส ดี ชมเจ้าเทวี เธอปรารถนา ให้เป็น เอกองค์ พระชายาของเจ้าพระยา กรุงสุนชัยนะผู้มีอำนาจ ปราดเดชเปลืองกระเดื่องแดนไกล ให้อยู่เป็นสุข สนุก สบายศัตรูไม่ไกล นะ มาราวี พรที่สองให้ผ่องผุด ดวงเนตรนงนุชให้งามผ่องสี เสมือนหนึ่งว่าตาม ฤคี ให้ดูงามดี ทั้งสองตา เขียว คันลงโค้งบางบางคล้ายเหมือนอย่างสร้อยมายุรา พรที่สามให้งามสง่าพรสีชื่อว่า แม่ผุด สดี พรที่ห้า ให้งามปรากฏ ถ้ามีโอรสให้งามศักดิ์ศรี ยิ่งกว่ากษัตริย์ทุกทุกบุรี ปราดเปรื่องในที่ บำเพ็ญทานวานิโภคยาจก ทั้งหลายต่างก็ได้ มีสุขสันต์ ส่วนนารี เมื่อยามมีครรภ์ ขอให้เนินทัน เหมือนขัน คันโน อย่าให้โหนกโนนและเห็น ถนัดและดูอึดอัด เหมือนหญิงทั้งปวง พรที่หก พระพรนี้ถัดไปอีกทีก็ดูเด่นดวง ประทุมทันเปรียบปานบัวหลวงให้ตั้งเหนือสวงของพุทธ สดี เมื่อยามโอรส จะทรงเสวยอย่าได้ละเลยเลื่อนออกจากที่ เป็นเจ็ดแล้วนะ พระพรนี้ ส่วนว่าเกสี ของน้องนาง ให้งามดำกลับ สลับ สรวยและดูสำรวย องค์สำอางให้ดำสนิท ทุกเส้นเกศนางคล้ายคล้ายเหมือนอย่างปีกแมลงทับทอง พรที่แปดพระพรนี้แม่พุทธ สดี ก็สมใจปองให้เนื้อเรือเหลือง ดังเนื้อทองอระออง องค์สำอาง พรที่เก้า พระพรนี้แม่พุทธ สดี ก็สมใจหวัง ได้ปล่อยนักโทษที่ถูกกักขัง ให้พ้นอย่าง ราชทัณฑ์ พรที่สิบ พระพรนี้แม่พุทธ สดี ก็สมใจหวัง อิทธิมัทุ อิทธิพลัง ให้สำเร็จดังเธอปรารถนา สิ้นทุกข์สุขใด ไร้โรคา เมื่อสิ้นพระชนแล้วนะ ให้ขึ้นไปอยู่ บนวิมานนั้น แล กัณฑ์ทศพรนี้ประกอบไปด้วย สิบเก้า พระคาถา ผู้ใดบูชากันนี้ ย่อมได้ผลานิสงส์ส่งให้ได้คู่ครองที่ดี สมดังใจปรารถนา และจะได้บุตรธิดาที่ว่านอนสอนง่าย รูปร่างหน้าตางดงาม น่ารัก กิริยามารยาทเรียบร้อย ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการ ท้ายที่สุด แห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณงามความดีอันเกิดจากการฟังในวันนี้ จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้